จิบฟิ
ไปหอดใจ
ไปหาแต่ห้างนั้นขายของกินห้างขายกับข้าว
สบายดีป่าลุง มื้อนี้ก็พ่อกับช่องบาลอนเนาะตอนนี้เฮาก็อยู่เฮือนเนาะบ่ได้ไปไสเนาะว่าลุง
<laughs> สบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะเบิดสมองสุบอนสบายดีเช้าวันศุกร์บ่มื้อนี้
อืมน้ำชุบ
วันศุกร์เบิดมื้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ มื้อวันศุกร์มื้อวันสนุกสนานของหลายคู่หลายคนเนาะ หลายคู่หลายคนจะอุกอังเอ้าเอ้าอังมโนใน การสู้ๆพี่น้องเอ้ยมันยังมาหยิกคิ้วให้ยังบัดนี้
โอ้
สู้ๆเด้อพี่น้องเด้อขอเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้เนาะ สำหรับผู้ใดที่กำลังมีปัญหา ชีวิตหรือว่าปัญหารอบด้านเนาะ สู้ๆไปนำกันพี่น้องเอ้ย ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นต่อไปสู้ต่อไป สู้จนถึงวาระสุดท้ายพุ่นละ แม่นบ่
อืม
น้องลาดาวันเดสู้พี่สังคุมื้อ
ชูหยัง
สู้นอนเว้น
อืม
บ่
<laughs>
เออ
พอจะว่ามื้อนี้แล้วอ่ะ
เฮ็ดหยังมื้อนี้
อ้าวเฮามาถามกันนะ
มื้อนี้ มื้อนี้ กำลังสิ หากะมาแต่ตลาดพี่น้องเอ้ย <coughs> กำลังสิหากะมาแต่ตลาด
ครึ้มเนาะลุงพ่ออันนี้ สามพลสิตกกึบไปสิก็ดีคือกันเนาะ
พายุเข้า
มื้อนี้นะ ฝนบ่เห็นตก
ตกทางอื่นมันบ่ตกทางเฮา
ฝนบ่ดีบ่ทางนี้
ฝนบ่ดี <coughs> หากะมาแต่ พู้นแหละตลาดแกงแฮดโรงงานน้ำตาล มิตรลาวจำกัด เนาะไปซื้อแนวอยู่ในกินพี่น้องเอ้ยจักสิไปหาหยังกินหยังแต่ละมื้อนี่ก็ดี
หายากปะ
แม่นกันไปหากะ พอได้กุ้มแต่คาบเดียวเท่านั้นน่ะไปหาน่ะ ไปหาเฮ็ดบ่ขุดจิรอบ่
เฮ็ดนี่บ่ได้กิน
หาปูหาปลาใส่เบ็ดใส่ก้างกุ้มแต่คาบเดียวเบิดเท่านั้น
เฮ็ดปวกนี่หาบ่ได้กินจักเทื่อ
เป็นหยัง
อื้อหอพื้นคือเป็นจังซี่นี่
มันบ่ออกบ่หรือว่าแนวใดมันบ่หลาย
มันบ่หลายแทนไปบ่ทันเขาเจ้าอีก ไปแต่เช้ากะแต่อื่นๆแล้วคนกะ
ไปเอาผ้าขาวน้ำแม่ไรมากินไหม
ในว่าสิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกินเนาะมาเฮ็ดแดดเนาะปลาลุงไปซื้อเขาเจ้ามาเลยเนาะ
ไป โอ้ยพายติบเขาใหญ่มากเลย
จะเบิ่ง
แนะนำเมนูน้องหลาดดาวัน
ลาบเป็ดและก็ป่นปลาขาว
ป่นปลา
ป่นปลาขาวหรือป่นปลาทู ป่นปลาทูมั้ง
ลวกผักต้มหน่อไม้
เจ้าว่าวเนาะแต่กะกะลาบเนาะ กินกัน
อ้าว กะลำเนาะกินว่า
พูนฝนตก มันคือฝนตกนะ
ลาบเป็ดเพิ่นว่า ลาบเป็ดใส่หัวปีพี่น้องเอ้ยมาดำคือลือคักแท้
พักหลายแห่งนี้
สวัสดีพี่น้องกันสุขุสุคนเนาะ กินข้าวสามกันเด้อพี่น้อง ป่นปลา ต้มหน่อไม้ไล่สุดยอด
ถามกันเด้อป้าลุง
ข้อยนี่สนใจแต่ลาบเป็ดจักทงอันนี้
สอง สามอย่าง 2,000 2,400 บาทกัน ไปแล้ว
เนี่ย
แซ่บ เมื่อกี้จะเฮิง
40เลยบ่
ประมาณ30ปลายบาท
2,000 30 ปลายบาท
12,000บ่ 12,000ก็สิประมาณ
40
บ่ดอกเงินตอนนี้มันขึ้น
36บาท
36 37บาทแล้ว พอกินอยู่ คะแนนรสชาติมันโอเคนะ
อันนี้จักหนึ่งหมายทั้งดอก มาจัก กินแล้วก็แซ่บ
โอเป็นมักหน้าอ่ะ
ครึ่งว่ะ เอากินหลายๆนะผักอ่ะ ผักบ่อยากกิน อยากกินผักอยากกินหญ้า กินบอกกินผักก็บ่มีเหือมีแห้ง
เขาบอกว่าลาบเป็ดใส่หัวปี
ลาบเป็ด
บอกแต่ว่าลาบเป็ด
ตอนแต่ผักใครระเบิดเนาะ
<coughs>
ใส่เต็มที่เลย
มาม่าจะใช้ผัก
ข้างหลัง ที่กระปุกเอง
นี่ น่าจะปลูกผักเนี่ยหลายเนาะ มันปลูกง่ายนะเนี่ย
ง่าย ต้องกระปูแม่งก็ต้องงามนะ เห็นบ่ตอนนั้นนะ มันแดดมันตาย ข้าวเธอเป็นอย่างไรเนาะ แต่ก็เป็นจมูกเขานี่ห่วย นี่ช่วยมาอย่าเบิดแต่ได้ ถ้าบ่อยากกินบ่
ยังเศร้าอ่ะจ๊ะ ยังเศร้า
พวกนั้นก็กลางเขาก็จัดละ ติดกัน
ลองเลือกกลางปลา กลางลายเป็นยังไง เผ็ดแต่บ่
นะ
ยำถึงมาปิดเลยข่อย
ปลาปิ้งมั้ง
บ่แม่นปลาทูเหรอ
อืม เขาปลา
มองว่าปลาปาก
เบิ่งในบัวกะนะ
กะหล่ำในเวลาหนึ่งมันหวานๆเนาะ อันบ่ คนเสียอย่างเดียวข่อยบ่มักใส่หัวปี
ลาบไหม
บ่มักเลือดใส่หัวปี
หมักน้อย เฮ้ยหมักน้อยมันแบบว่า ฮะ
น้อยก็แบบนั้น
นี่ก็บ่หมักเพื่อน
ผิว
ใช้ไปทุกอย่างเนาะผัก
มันเหมือนลาบเป็ดลาบผักรวม มาพี่ ลาบเป็ดอ่ะ
กินดูมา
หวาน จักไผพาบ่กินผัก มันกินกันบ่เฮือน อย่างน้อยคือว่าเอาผักก่อน ผักแต่น้อยๆ ยังบ่กิน
จบคลิปไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งนะป้าลุง เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ไปแล้ว สบายดีจ้า